สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเติมความฝันของซินดี้ให้เป็นจริงนะคะ ความฝันของซินดี้ก็คือการทำขนมโตเกียวนะคะ เพราะว่าเรากินกันมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วมันทำยากหรือทำง่าย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าซินดี้ทำได้ออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ เป็นความใฝ่ฝันของเราตั้งแต่เด็กนะคะ ที่อยากจะทำโตเกียวเป็นของตัวเอง อาจจะแบบดูงงๆเงินๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทำโตเกียวครั้งแรกของเรา
ต้องรีบหมุนนะครับ เดี๋ยวแป้งมันจะสุกก่อน
นี่เรามีแบบ assistant นะคะ มีผู้ช่วย อยู่ด้วย นี่ มันคือความเชี่ยวชาญนะคะของพี่เขา แล้วจะบอกว่าที่เราเชี่ยวชาญเพราะว่าเราดูมาตั้งแต่เด็ก เราดูมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราไม่เคยลงมาทำจริงๆ เพราะเราไม่เคยกล้าขอเขา แต่ว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือไข่นกกระทาไส้กรอกแล้วก็หมูสับ ความใฝ่ฝันเล็กๆของเรา นี่ค่ะคือหมูสับพี่เขาบอกว่าหมูสับไม่ต้องหมักอะไรเลย ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็แบบรออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้แบบว่ากินโตเกียวชิ้นแรกของเรา แต่ว่าไม่รู้หรอกค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง แล้วก็แป้งหนาใบไม้กรอบหรือเปล่า แต่ว่า ความภูมิใจอยู่ตรงนี้เอง
ต้องบีบเบาๆนะครับ ถ้ามันไม่งั้นมันจะไม่สุก มันจะไม่ทันกัน
เฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้เธอดู นี่ เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่ะพี่ยืนคู่เลยค่ะ พี่ช่วยให้คะแนนหน่อยค่ะ
ได้ครับ ถ้าเต็ม10ก็ได้อยู่นะ
ได้อะไรคะพี่
ได้อะไรคะ
<laughs>
3
ได้กิน
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ
<laughs> ได้ให้6คะแนนครับสำหรับมือใหม่ครั้งแรก
เฮ้ย ให้ 6อันนี้เราจะลองทำไส้หวานนะคะ พี่เขาบอกว่าให้รีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามา นี่นะคะ ความฝันของเราสำเร็จผลแล้วนะคะ ขอบคุณพี่เขามาก แล้วก็ ทุกคนนะคะที่คิดว่าไอ้เตาโตเกียวนี่มันไม่ร้อนนะคะ เข้าใจผิดนะ เตาโตเกียวร้อนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพวกพี่เขาไม่ร้อนกันเองเนาะอันนี้ก็เป็นฝีมือของซินดี้นะคะ